เอาล่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นสถิติอีกแล้ว ทีนี้เป็นเรื่องของบอลลูน คือเขาเอามีนักเล่นบอลลูนนะครับชาวออสเตรเลียวัยก็อายุ
อืม ค่ะ
70 แล้วนะครับ
70 ปีแล้ว
แก่แล้วนะครับ แต่ว่าสร้างชื่อเสียงอีกครั้งคือเขาเคยทำมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับใช้บอลลูนลงไปสำรวจถ้ำในแนวดิ่ง
ค่ะ
ก็คือเป็นถ้ำอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็เอาบอลลูนเนี่ยลงไปอยู่อย่างนี้เลยใช่เป็นรายแรกของโลกซึ่งจริงๆแล้วมันทำยากมากนะครับก่อนหน้านี้เขาก็เคยทำสถิติลอยบอลลูนไปที่ขั้วโลกใต้มาแล้วด้วย
ลงไปแบบนี้เลย โอ้โห โอ้โห
เราไปรู้จักกับเขาคนนี้กันนะครับว่าเป็นใครครับ
นี่เลยนะคะอีวาน ตริโฟนอฟ วัย 70 ปีนะคะ สามารถที่จะบังคับบอลลูนอากาศร้อนของเขาลงไปในถ้ำสำรวจแมเมตในภูเขาเวเลบิตทางตอนใต้ของประเทศโครเอเชียได้สำเร็จเมื่อวันที่ 18 กันยายนเดือนที่แล้วนี่เองนะคะซึ่งเขาก็เชื่อว่าเขาเป็นคนแรกของโลกเลยที่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ
ครับ ว้าวโอ้โฮ
นี่ลงไปในแนวดิ่งแบบนี้เลย โดยถ้ำนี้นะคะก็คือถ้ำเมเมตนั่นเองอยู่ลึกลงไปจากพื้นดิน 209 เมตร ปากถ้ำกว้าง 60 เมตร ก็ต้องอาศัยความชำนาญในการบังคับบอลลูนให้ลงไปถึงใต้สุดของถ้ำก่อนที่จะบินกลับออกมาแบบนี้นะคะ โดยตรีนอฟก็ใช้เวลาทั้งสิ้นเพียงแค่ 25 นาทีเท่านั้นเอง ในการบังคับบอลลูนอากาศร้อนที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ
โดยเขานั่งอยู่บนโครงเหล็กแบบนี้ค่ะ แทนที่จะเป็นตะกร้าเหมือนบอลลูนทั่วไป
อ๋อที่เราเห็นใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว แล้วก็ไปพร้อมกับถังแก๊ส 2 ถังเท่านั้นเองค่ะ
โอ๊ยนึกถึงหนังเรื่องนี้เลยอะที่มีคุณปู่กับเด็กอะครับน้องกอหญ้าใช่ไหม
โฮม โฮมที่เขาบ้านลอยขึ้นไปใช่ไหม
ที่แบบว่า บ้านลอยขึ้นไปใช่ไหมนี่นะครับโอ้โฮเป็นคุณลุงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นหลานเขานี่ขอติดเขาไปด้วยได้นะครับเนี่ยเก่งมากๆคือบันทึกมาได้นะครับก็เขาบอกว่าหาก
ใช่แล้วค่ะ
Guinness World Record บันทึกเอาไว้ก็รับรองสถิติดังกล่าวเป็นสถิติโลกที่5แล้วที่เขาสามารถทำได้
โอ้โหมีหลายสถิติแล้วด้วย
โอ้โฮเขาทำหลายสถิติแล้วด้วยนะครับคือเขาเคยล่องบอลลูนไปที่ขั้วโลกใต้มาแล้วด้วยโอ้โฮหนาวเย็นมากก็สามารถไปได้สุดยอดจริงๆนะครับ
ชื่นชม ค่ะ โอ้โห ค่ะก็ต้องมาติดตามชมว่าเดี๋ยวคุณลุงแกจะทำสถิติอื่นเพิ่มอีกหรือเปล่านะคะ
ใช่เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปเบรกกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปเที่ยวอีกหลายประเทศเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ